สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เย็นนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ ต้มขาหมูนะคะพะโล้ขาหมูนะคะ อันนี้คือ2 กิโลนะคะเพื่อนๆ กล้องเย็นนี้ก็เก่ามากแล้วนะคะ จะพังไม่พังแหล่นะคะโทรศัพท์ ก็จะทำนะคะ คือซูมไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้คือ เขากล้องไม่ดีแล้วนะคะ ต้มเย็นนี้ต้มนะคะ ต้มสุกนะคะ แต่ว่าไม่ได้สุก100%นะคะ ต้มสุกแล้วก็เอาไปล้างน้ำนะคะ ต้มเอาความคาวความอะไรเขาออกไปนะคะเพื่อน แล้วก็จะมาใส่ เครื่องปรุงต่างๆนะคะ ในพะโล้นะคะ เครื่องพะโล้นะคะ ก็จะมีขิงแก่นะคะเพื่อน ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือขิงแก่นะคะ ขิงแก่ หัวหอมนะคะ หัวหอม แล้วก็หัวกระเทียมนะคะ หอมแดงนะคะ หอมแดงหรือว่าหอมสีเหลืองก็ได้นะคะ นี่คือหัวกระเทียมนะคะ แล้วก็จะมี ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะ เป็นดาวๆอย่างนี้นะคะ เป็น ก็พริกไทยดำนะคะ เครื่องพะโล้นั่นแหละค่ะ กานพลูนะคะ แล้วก็จะมีอบเชยหรือว่าไม้หวานนะคะ ภาษาใต้เนาะ อบเชย อบเชยหรือว่าที่นี่คะแนนนะคะ ไม้หวานหรือว่า ไม้หอมนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ที่นี่เขาเรียกอบเชยนะคะ ก็ใบกระวานนะคะ แล้วก็ กรานพลูนะคะ ก็เป็นเครื่องพะโล้นะคะ เครื่องพะโล้ทั้งหลายนั่นแหละ ใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีน้ำตาลกรวดนะคะทีนี้จะใส่ลงไปทุกอย่างเลยนะคะ น้ำตาลกรวดก็หวานมากน้อยก็เอาตามที่เราชอบเลย นี่ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ น้ำตาลกรวดนะคะ ก็จะมีขายตามห้างทั่วไปนะคะ เป็นน้ำตาลกรวดนะคะ ใส่อีกสักก้อนนะคะ โอ้โห ก้อนนี้พอดีเลย ใหญ่ เป็นน้ำตาลกรวดนะคะ แล้วก็ เกลือเล็กน้อยนะคะ ตอนทำไมถึงยังไม่ถึงต้มนะ ต้มเอาความคาวแล้วก็ความเค็มนะคะ หมูที่นี่เขาจะเค็มนะคะ เพื่อนๆเขาจะเป็นหมูแช่น้ำเกลือประมาณนี้นะคะ ก็จะต้มเอาความเค็มเขาออกด้วยนะคะ ใส่ไปแค่นิดหน่อยนะคะ เพื่อนเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ ในเนื้อหมูก็เค็มอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะใส่ ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ น้ำนี่ก็จะใส่ลงไปแค่เล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ ก็เครื่องปรุงนี้มันไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคะ เป็นเครื่องปรุงพะโล้นะคะเพื่อนๆ หอมกระเทียมอะไรพวกนี้นะคะ นี่ก็จะใส่ ความเป็น สีนะคะ สีสันที่จะสวยงามขึ้นนะคะ เข้มข้นมากน้อยก็แล้วเอาที่เราชอบเลยนะคะ ครั้งนี้ยังไม่ได้ใส่ไข่นะคะเพื่อนๆไม่ได้ต้มไข่ไว้นะคะ ทีนี้เราก็จะเอาไปต้มเลยนะคะเพื่อนนี่คือน้ำนะคะ น้ำนี่คือเติมได้นะคะ เราเอาไปต้มเลยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เครื่องปรุง เดี๋ยวเราเอาไปต้มกันค่ะ อย่างนี้ก็เอามาต้มนะคะเพื่อนๆก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ น้ำต้องให้ท่วมหมูนะคะ เพื่อนท่วมขาหมูนะคะ ขาหมูนี่2 กิโลนะคะ คือน้ำต้องให้ท่วมนะคะเพื่อนๆ แล้วเราจะต้มไปเรื่อยๆจนน้ำเขาแห้งนะคะ แล้ว ถึงจะ กินได้นะคะเพื่อนๆ ต้มจนน้ำแห้งเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเย็นก็จะปิดฝาหม้อนะคะ ก็จะต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะเพื่อน อันนี้คือใช้เวลานานมากนะคะขาหมูพะโล้นะคะ เพราะว่าต้องต้มให้เขาเปื่อยนะคะเพื่อน ไฟที่แรกแล้วก็เอาไฟแรงก่อนแล้วก็ค่อยผ่อนเบาลงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปดูหิมะนะคะ ในระหว่างที่เรารอนะคะ รอให้ขาหมูสุกนะคะ เย็นนี้จะพาเพื่อนๆไปดูไปชมหิมะข้างนอกนะคะ ตอนนี้ อากาศเป็นบวกนะคะ เพื่อนๆหิมะก็เริ่มละลายนะคะ หลังคา หิมะก็ค่อยมันก็ค่อยๆหล่นลงมาแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูค่ะ ในระหว่างที่รอขาหมูสุกนะคะเพื่อนๆทีนี้ก็จะพาเพื่อนๆ อันนี้คือเป็นหิมะนะคะ แต่ว่าจะพาเพื่อนๆมาดูอะไร ดูที่ทิ้งขยะนะคะ คือ ตรงหน้าบ้านเลยนะคะ อันนี้คือเป็นที่ทิ้งขยะทั่วไปนะคะ ทิ้งขยะเขาจะเป็นขยะแยกนะคะเพื่อน ขยะอันนี้คือขยะทั่วไปนะคะ ส่วนอันนี้ เป็นพวกกระดาษแล้วก็หนังสือพิมพ์นะคะ คือ ต้องทิ้งในตู้สีนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือ เศษอาหารต่างๆนะคะ คือต้องใส่ในถุงกระดาษนะคะ พวกเศษอาหารต่างๆ ใส่ในถุงกระดาษนะคะ อันนี้คือถุงนะคะ ถุงแยกนะคะ แล้วเราก็จะ อันนี้คือพลาสติกนะคะ พลาสติกทุกอย่างนะคะ ก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ พลาสติกนะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ นี่ก็มีกล่อง อันนี้คือกล่องนะคะนี่ก็จะมาทิ้งตรงนี้นะคะ กล่อง นี่คือกล่องกระดาษนะคะเพื่อน เสร็จแล้วอันนี้ขวดนะคะ ขวดอันนี้เป็นขวดสีนะคะ สีขาวแล้วก็เป็นขวดสี แดงสีอะไรต่างๆ ก็ว่าไปนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อน คือทิ้งต้องทิ้งให้ถูกที่นะคะ เขาก็จะมีบอกนะคะ ว่าทิ้งอะไรยังไงอย่างนี้เลยนะคะ สีขาวสีแดงนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบพวก เมนทอนนะคะ เมนทอนเพอร์เพคหนึ่งก็เรียกว่าเป็นพวกกระป๋องต่างๆนะคะ เป็นสังกะสีหรือว่าเป็นเหล็กนะคะ คืออยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือมาดูหิมะกำลังจะร่วงนะคะ อันนี้ หล่นมาจากหลังคานะคะ ใกล้จะร่วงแล้วนะคะ ออกมาในลักษณะอย่างนี้เลยนะคะ ก็ออกมาในลักษณะนี้นะคะ คือเขาจะร่วงนะคะ อากาศเป็นบวกนะคะ วันนี้บวก1ค่ะเพื่อนๆบวก1นะคะ บวก1องศานะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะกล้องก็จะ วิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้นะคะ ท้องฟ้าก็สดใสนะคะ วันนี้ นี่ดูใต้หลังคานะคะ หิมะใกล้จะหล่นนะคะ อันนี้คือต้มมาประมาณ30นาทีนะคะเพื่อนๆยานิดจะต้มไปจนกว่าน้ำจะแห้งนะคะเพื่อนๆจนน้ำเขาแห้งนะคะ ขาหมูของเราตอนนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็คือจะเอาน้ำประมาณนี้นะคะเผื่อได้ทำน้ำก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็จะ สวยงามมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆขาหมูนะคะ ขาหมูพะโล้นะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ ขาหมูพะโล้ค่ะ เปื่อยนุ่มแล้วนะคะนุ่มมากๆเลยนะคะหอมนะคะ หอมไปทั้งบ้านเลยค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ ขาหมูพะโล้ค่ะ